สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาจำลองทางบริษัททัวร์ทริป one day trip ที่นครปฐมจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า อันนี้เดี๋ยวลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับโปรแกรมนำเที่ยวของวันนี้ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อคำพิรดาค่ะ
งั้นคุณคำพิรดาขึ้นไปบนรถแล้วก็เลือกที่นั่งนะคะ แล้วก็จำที่นั่งของตัวเองไว้จะได้ไม่สลับกับลูกทัวร์คนอื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ไว้วางใจบริษัท Local Joy Travel ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ วันนี้โปรแกรมทัวร์ของเราจะเป็น One Day Trip จังหวัดนครปฐม เราจะไปด้วยกัน สี่ สถานที่นะคะ สถานที่แรกก็คือชุมชนบ้านสาราดิน สถานที่ที่ สอง หอภาพยนตร์ สถานที่ที่ สาม ตลาดสุขใจ สถานที่ที่ สี่ ก็คือพิพิธภัณฑ์พระปฐมเจดีย์ค่ะ วันนี้ไกด์ของเรานะคะก็คือไกด์แพรค่ะ
ค่ะตอนนี้ถึงสถานที่แรกแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมเอาของมีค่าติดตัวลงจากรถไปด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตรงนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานที่แรกกันแล้วค่ะ นั่นก็คือชุมชนสารดินนะคะ เป็นชุมชนริมคลองที่มีเสน่ห์มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ เช่น การทำขนมไทย การทำอาหารไทย และงานหัตถกรรมค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำขนมข้าวตังที่ทั้งหอมทั้งกรอบบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
ข้าวตังเราทำมาจากข้าวเจ้าหรือข้าวสวยก็จะเป็นแบบนี้ วิธีนวดนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ เอามานวด ขยำไปเรื่อยๆ พอเราขยำได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามาวางไว้บนเขียงแบบนี้เลย เสร็จแล้วใช้เขียงอีกอันหนึ่งนะคะ กดทับไปเลย จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ พอเราได้แผ่นแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เลือกพิมพ์นี่ค่ะ เราต้องการพิมพ์รูปอะไรเราก็เลือกเอาไปเลย กด เสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนดึงเศษข้าวเราก็จะเอามาทอดในน้ำมันที่ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา
ว้าว เสร็จแล้ว น่ากินมาก หอมสุดๆ มาดู feedback จากลูกทัวร์ของเรากันบ้างดีกว่า อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เราจะพลาดอะไรไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่การพายเรือเก็บดอกบัว และมีคุณป้ามาสอนพับดอกบัวด้วยนะ บอกเลยเป็นความรู้ที่ใหม่มาก ที่นี่มีของฝากจากฟักข้าวด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านในชุมชนทำขึ้นมาเอง อย่าลืมแวะอุดหนุนติดไม้ติดมือกันด้วยนะ ต่อไปเราจะไปสอบถามประวัติความเป็นมาจากชาวบ้านละแวกนี้กันค่ะ
ที่นี่มีความเป็นมายังไงบ้างครับครับ
เป็นพื้นนาข้าว เราก็หันมาทำนาบัวค่ะ
ทำมานานหรือยัง
นาบัวเนี่ยเหรอคะสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เราจะทานอาหารกลางวันณจุดนี้ก่อนที่เราจะไปสถานที่ถัดไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่สอง ขอความกรุณาลูกทัวร์ทุกท่านช่วยเช็คเพื่อนข้างๆว่ามาครบกันหรือยัง ถ้าขาดใครรบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงพิพิธภัณฑ์หอภาพยนตร์แล้วนะคะ เราจะมาเจอกันตรงนี้อีกทีตอนเที่ยง สี่สิบห้า ลูกทัวร์ทุกท่านอย่าลืมตรวจเช็คสัมภาระก่อนลงรถให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ที่สองกันแล้วนะคะนั่นคือพิพิธภัณฑ์หอภาพยนตร์ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งเก็บรักษาฟิล์มเก่าและงานภาพยนตร์สำคัญของไทยค่ะ รวมถึงการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ค่ะ ที่นี่ถือเป็นคลังความทรงจำของคนรักหนังเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะออกเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปกันเลยค่ะ
ที่ต่อมานะคะคือตลาดสุขใจนะคะ เราจะมาเจอกันตรงนี้อีกทีตอนบ่ายสองสามสิบหกนาทีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานที่ที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือตลาดสุขใจค่ะ ตลาดสุขใจนะคะ เป็นตลาดสีเขียวที่ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ และสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะ ทุกท่านนะคะ จะได้เลือกซื้ออาหารพื้นบ้าน ผักผลไม้สด และสินค้าชุมชนปลอดสารพิษที่นี่ค่ะ ค่ะที่สุดท้ายของเราวันนี้นะคะ คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ค่ะ เราจะมาเจอกันตรงนี้อีกทีตอน สี่โมงสามนาทีนะคะ ลูกทัวร์ทุกท่านอย่าลืมตรวจเช็คสัมภาระก่อนลงรถให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และสถานที่สุดท้ายของเรานะคะ คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ จะแสดงเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งของที่สำคัญค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจบริษัทของเราในการเดินทางครั้งนี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้เป็นอย่างสูง และหวังว่าจะได้ให้บริการทุกท่านในการเดินทางครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ